สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การไปฉีดวัคซีนและก็การเตรียมตัวนะครับของ แอสตราเซเนกาศึกษาก่อนที่จะไป ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ตามที่ หมอสั่งแล้วก็ ทานน้ำให้เยอะๆการทานน้ำเยอะแค่ไหนเนี่ย มันก็พิสูจน์ง่ายๆฮะเวลาเราทานน้ำไปเนี่ย ถ้าสมมติร่างกายมันรับน้ำไม่ไหวมันก็จะปวดฉี่ อยากเข้าห้องน้ำนั่นหมายความว่าร่างกาย น่าจะมีน้ำเพียงพอละ มีเคล็ดลับเล็กๆนะครับที่ รู้สึกว่ามันตอบสนองได้เป็นอย่างดีก็คือ ทานถั่งเช่านะครับของ PMN ก่อนที่จะไปฉีดผมทาน ก่อนไป2เม็ดแล้วก็นอนนะครับนอนทานน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งผมก็ทานอีก1เม็ด ก็ไปฉีด วัคซีนตอนบ่ายหลังจากฉีดวัคซีนมาเรียบร้อย มานอนพักแป๊บนึงดูอาการตัวเอง นะครับแล้วก็ทานถั่งเช่าอีก1เม็ดผมพบว่า ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอาการแพ้วัคซีนแอสตราไม่มีอาการรู้สึกแพ้อย่างรุนแรงมี ปวดเจ็บบ้างเล็กน้อยนะครับบริเวณข้างที่ฉีดมีอาการ อะไรนะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเล็กๆนอนพักผ่อน1คืน นะครับอีกวันผมก็ทำงานได้ตามปกติ อยาก แชร์เล็กๆนะครับของ ประสิทธิภาพของถั่งเช่าของ PMN ท่านใดอยากจะ ทานเพื่อบำรุงหรือเตรียมความพร้อมร่างกายนะครับในการที่จะ ไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด -19 นะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองครับ ขอบคุณครับ